เอาเลย
สะบัดกันต่อไม่รอละ
เท่าไหร่อ่ะ
4,000อุ้ย ของเรามีแต่ของสวยๆ
338
38ลูกรีวิวจ้าซื้อ2ลด500เธอ
ลดอีกแล้วเหรอ
ลดไปเลย
ลดไปเถอะ
อุ้ยวันนี้
ร้านเรามันหน้าใหญ่
ลดทุกรายการเลยนะน่ะ
แน่นอนอยู่
ลาลำของจริง
ขายวันนี้ขายเอามันค่ะลูกค้า
แล้วคือเอาลูกแตกมาก่อนเพราะว่าอะไรลูกค้าไม่เอา
เอามาเลย ลูกค้าไม่เอา
ลูกค้าไม่ชอบลูกแตกตัดได้เลย
เดี๋ยวมาดูกันว่า เป็นยังไงนะคะลูกค้ากลับมงกุฎฟ้าคริสต์มาส
อันนี้คือเพิ่งกินข้าวอิ่มแหละ
Energy
Energy มา
Energy Energy วันนี้เราจะมาเสนอสินค้า ไหมพรม
เออ
คริสต์มาสในราคา
เอานะ เปิดป้ายใหม่
4,000 ถ้ว
ป้ายของเราอะลูกค้าตอนนี้10ป้ายเกินปะวะเกิน10ป้ายปะ
น
เกิน
10กว่าป้ายที่มีคริสต์มาสในร้าน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
300ลูกนะตอนนี้น่าจะเหลือประมาณไม่ถึง200ไหม100กว่ามั้งลูกค้าเก็บไปเยอะแล้ว
ไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้า
แต่ของมาเรื่อยๆนะ
รบกวนช่วยซื้อด้วยนะคะลูกค้า
สีนี้สวยมากอู้
น่ารักสนุปปี้ป่ะกูว่าเลย
อุ้ย ไม่ทำไมกลิ่นเหมือนไอ้นี่เลยน้ำยาแบบนุ่ม
โอ้ว่ะ
ก็มันหอมจ้า
ไม่ใช่สะบัดออกมาแล้วหนูได้กลิ่น
ใช่
อุ้ยดูดิ
เฮ้ยมันรู้สึกว่าสวย อันนี้นี่
ใหม่คือ peanut butter
อันนี้น่ารักแบบนี้
แล้วเธอไม่เอาหุ่นมาใส่อ่ะ
โคตรสวยเลย
อุ้ย
เฮ้ยเอาหุ่นให้หน่อย
ปักน่ารัก อุ้ย
เดี๋ยวพี่ลม ไม่ได้
นี่ของฉันหมดเลย
ลูกค้าจ๋ามาชมกันนะคะลูกค้า
พี่บอกว่ามีกี่บอกไม่ใช่อันนี้อะไรนะ
ไปใส่หุ่นให้ลูกค้า ลูกค้าน่ารัก
ตัวนี้เป็นไหมพรมคริสต์มาส
ตัวอะไรนะพี่
อร่อย
ที่พี่บอก
ไม่ใช่ไอ้นั่นคือไอ้นี่
จริงๆอันนี้ไม่ได้อยู่ในรายการของเราแต่ว่าลูกค้าอยาก
ไอ้นี่นมเย็นอ่ะลูกค้านมเย็นอ่ะ อร่อยปะวะ
อร่อย
พี่ขยับไม่ได้เดี๋ยวมันลม
หวานเจี๊ยบ
เอาไปใส่
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยแม่
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เทียร่า เจอแล้วนะ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ดันแล้ว
ไม่ขยับไม่ได้อุ้ย
พี่เทียมาแล้ว
ดูดิ
โฮโฮโฮ
จะใส่เสื้อกั๊กไปเดินสยามเซ็นทรัล
อุ้ยคุมเลยตัวนี้
มันร้องว่าอะไรวะ
เวิลด์
มันร้องยังไงนะโฮ
ลูกค้า
We wish you
โฮโฮอ่ะ
ไม่ใช่เหรอใช่ไหมเพลงนี้ป่ะ
ไฟฟ้า
เอออะไร อุ้ย
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าใค
อย่างนี้เลยซานตาตัวใหญ่ไปเริ่มเลย
ไหนนี่หรอ
รจะซื้อ
อุ้ย
ที่เนี่ยลูกค้ามันมีแบบนี้ปนไปด้วยนะ
ดูกับแม่ดิคนละตัวดิเซนต้าคนละตัวเลย
อุ้ยสวยจริงอ่ะลูกค้าอันนี้งานคอนะ
พามา งานคอพี่จ๋าคอเทียร่าของกูอันหนูโชว์คอด้วยลูก
สวยมากนี่จ้ะ
โชว์คอให้ลูกค้าดูอ่ะลูกค้า capture ใครเอา
มังคุดฟ้านะ 4,000 ครับผมมีไม่ถึง10 โลก
ลูกค้า
ลูกรีวิวส่งพรุ่งนี้
สวยมาก
ไปถ่ายรีวิวก่อน capture ค่ะใครเอานะ
มีไม่ถึง10 ลูกนะบอกเลย
นี่เพิ่งเปิดมาเลยนะเทียร่าเปิด2เซนต้า2
ลูกค้าเนี่ยจะมีน้องจะมี
พีนัทไปแล้วหนึ่ง
ตัวแบบกั๊กแบบนี้ไปด้วยบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้าแล้วก็เป็นงานปักงานแบบนี้เลยสวยมาก
เฮ้ย ซานตาสองตัวเลย
แพนต้า
อันนี้ลูกแตกลูกค้าไม่เอา
ๆลูกค้าจะใส่
มาก
เปิดโชว์ไปเลย
เนี่ยเอาไปใส่แบบไปถ่ายรูปต้นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าสวยซึ่งกระโปรงเทนนิสกระโปรงยีนคือสวยเลยลูกค้า
ลูกค้าไม่เลือก ชอบทิ้ง เดี๋ยวมันจะมีพวกงานเลี้ยงสิ้นปีอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโรงเรียนหรือ
ใช่แล้ว
สำนักงานต่างๆ
โต๊ะ
ต้องมีเอ้ยอันนี้มันแฮร์รี่พอตเตอร์ปะไม่ใช่หรอ
เนี่ย วิหนูจะบอกวิแบบของหนูน่ารักอะหนูชอบอะ
อุ้ยน่ารักทุกคนดูแขนดิ นี่อันนี้ปักสามมิติ
มันเป็นป้ายเปลี่ยน
อีกแล้วพี่จูอาจจะชอบกั๊กเพราะว่ามันสามารถ adapt ใส่ข้างในได้นะคะไม่ว่าเราจะเอาเสื้อไหมพรม
ใช่ ใช่แล้ว มันน่ารัก
พูดใหม่ค่ะไม่ได้ยิน
คอตัวมาใส่ก็ได้ ไม่ได้ยินอีกแล้วลูกค้าได้ยินยัง
โหหนูผู้สาห์นำเสนอไปตอนต้นไลฟ์ ตัวนี้
เทียร่า
เอา
เทียร่ากับเทียร่าสองตัวเมื่อกี้คู่นะลูกค้า
คุณเล็กก็ไหน คุณเล็ก
ใช่
กับตัวอะไรนะ ซันตาคลอส
ซานตาคลอสเป็น
แล้วก็สโน
ลูกค้าค่ะ
งานปัก
ปี้
เป็นงานปักลูกค้าตัวนี้ป้ายมงกุฎฟ้านะคะลูกค้าพาราอยู่ที่4ถ้วน
เท่าไหร่คะ
โอ้ยใหม่มากอ่ะ
ค่ะ ลูกรีวิวเหลือ
โคตรใหม่
3800 และ
แต่ว่า
ซื้อ2ลูกลด
500
5 บาท
ส่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูไปถ่ายเอง
ลด 500ค่ะลูกค้า2ลูกลด500นะคะ
อ่ะมันมีทั้งงานถักงานทองงานสาม
นี่น่ารักมาก
มีหมด
มิติงาน rare item งานตามหางานสะสมมีอยู่จบ
จริง
นี่
ครบในที่เดียว
ลูกค้าหนูบอกตรงๆนะว่าดูกันเองได้เลยแม่
รองเท้าสวยมาก
เพราะว่าจริงๆหนูอ่ะไม่รู้ว่าไหนมันคือ
สวย
มันแลไม่แลแล้วก็เปิดแค่แบบเอ้ยสวย
ใช่ แรง
น่ารักมาก
อะแบบนี้เลย
มีน้องจิ๋วมาหนึ่งน่ารักมากอันนี้เด็กเดือน
โอ้ยแพงนะลูกค้า
จริงลูกค้า
เด็กเดือน
แบบของเด็กแพงกว่าของผู้ใหญ่นะคะ
นี่ตัวนี้ก็น่ารักหนูคอทั้งตัวลูก
น่ารัก โอ้สวยมาก
เปลี่ยนอีกแล้ว
ลูกค้าหนูให้ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ระวัง จะตีทีนึง
เนี่ยลูกค้าใส่แบบนี้เนี่ยสวยเลยแบบน่ารักน่ารักกักกักอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นคนญี่ปุ่นเขาชอบใส่ป่ะแบบนี้
อุ้ยน้องแมวนี่ก็น่ารัก
ใช่ผมต้ม
เพราะจริงๆแล้วหนูเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ ให้ซื้อกระมัง
ฉันจะไปก่อนแล้วนะ Star Wars ไอตัวอะไรนะไส้กรอก
อยากดูน้องเปิ้ลเต้นค่ะ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลหลบเกินไปค่ะ
รับเลยค่ะทนดูไม่ไหว
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับพี่สิริ
บเฮงๆรวยๆ
พี่ตา
วัล
เกลียดพี่โต้งว่ะ
ไม่ผิดหวังหรอกฮะ
เดี๋ยวจะให้มา
นี่ ตัว
จริงจังป่ะพี่
เฮ้ยทำไมวันนี้
จิ๋วน่ารักว่ะ
จริงจริง
มีติดจิ๋วด้วยมะกระสอบเนี้ยมีติดจิ๋วกระสอบจิ๋ว 7,500นะ
จริงจังป่ะ พี่ต้องลูกค้ารับจริงปะ
โอ้ยแพง
จริง
กระสอบ
นะ
ค่ะ
เด็กจิ๋ว7,500นะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าบอกทนดูไม่ไหวรับดีกว่า
เปล่าลูกค้าบอกทนดูไม่ไหวไม่อยากเห็นแล้วรีบไปเถอะ
กระสอบเด็กจิ๋ว7,500ลูกค้านี่ที่วัน
ใช่ลูกค้าของเด็กแพงกว่านะ
ของเด็กแพงกว่าของ
มังคุดฟ้านะ
ใช่
ผู้ใหญ่
ลูกค้ามังคุดฟ้าเหลือไม่ถึง10 ลูกอุ้ยเฮ้ย
มีไม่เยอะหรอก ดู อะไรอีกอะ เนี่ยมันชอบอยู่ข้างใน
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อย่างเงี้ยมาอีกแล้วใครได้ลูกรีวิวอะ
ชอบอยู่ข้างในเนี่ยโอ้ดูเลย
พี่สิริวัลได้นะครับ
พี่สิริวัลเหรอคะ มาอีกแล้วเทียร่าลูกที่ 3ทอ
ลูกแตก
ลูกค้าลูกใหม่หนูมีเนาะใครอยากได้รับได้เลยนะคะในราคา4 ถ้วนเนาะลูกค้า
ลูกแตกแตกอย่างนี้ลูกค้าไม่เอาเลยก็มาเปิดเลย
ราคา 4ถ้วนแม่ตัวนี้เป็นไหมพรมคริสต์มาสป้ายมงกุฎฟ้านะคะเราไม่ได้
นี่ คอทั้งตัว
ไฟเทียลาปะ
มาเปิดกันเหมือนกันก็มาอัปเดตสินค้ากันเนาะ
ไฟเทียลาปะ
เทียร่า
เดี๋ยวพยายาม
ลา
ตอนนี้ในช่วงนี้เราลูกค้าที่ได้ลูกรีวิวหนูขออนุญาตไปส่งวันถัดไปเพราะขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะลูกค้า
แซนต้าฉันอีกตัวอยู่ไหน
เฮ้ย
ใครรับแจ้งได้เลยนะคะสวัสดีทุก
เทียร่า
เปิ้ล
ท่านเลยค่ะ
น้องเปิ้ล
อะไร
ไม่น่ารัก
มิกกี้น่ารักใส่ดิแซนต้าคู่กัน
เฮ้ย ที่คนมาวานตอนเย็นๆอ่ะเขาชอบนะ
เรียนเหรอ
ไม่ใช่ตัว
อ๋อพี่
คน
พี่ที่
รถสี
ที่มา
เขามา 3ลูกปะ
แดง พี่เขาชื่ออะไรอ่ะ
กับลูกผู้ชาย
สวยนะอันนี้แม่นี่ชอบอันนี้ของผม
พี่ทำไมพี่เขาขายเร็วจังเลยพี่รถสีแดงจ๋าหนูจำได้แต่รถพี่เพราะหนูเห็นในกล้อง พี่ขายเร็วมากเลยพี่ขายวันเดียว 2-3 ลูกเก่งอะ
จริง
แล้วมาเอา
เมาอีก
ต่อน่ารักมากเอาลูกค้าค่ะตัวนี้ เหมือนติดเด็กอยู่นะปีที่แล้วเปิดเหมือนกันแต่จำไม่ได้อุ้ยฉันเหมือนเห็นอะไรฉันเห็นอะไรอีกฉันเห็นอะไรอีก
ดูดิ
อะไรพี่
อยู่ข้างในอ๋อนี่สามมิติเคล่าปะ อ่ะไม่ใช่อันนี้กั๊กทอค่ะสามมิติ
มันคือตาวอ
น่ารักมาก
ตาวอตา
อันนี้คือ
น่ารัก
วอ
มันหล่นป่ะเมื่อกี้นะหยิบขึ้นมาฉันเห็น
ใช่ใช่ใช่ปะ
มันจะลง
น่าใช่แหละมันข้างหลังอะ
ไม่เดี๋ยวลูกค้าจะได้นับตัวถูก
เฮ้ยสองตัวติดกันฝาแฝดฝาแฝด
ลูกรีวิวไปแล้วนะครับมีคนรับแล้วนะครับลูกรีวิว
ใครได้ลูกรีวิวพีนัทสนูปี้ส่ง
เขาเอาไปแล้ว
สวยมาก
ตัวเธอ
พี่สิริวัลได้ค่ะ
พี่สิริวัล
อุ้ยเนี่ยไปขายแม่ไปเอาหุ่นคู่กันอะ
พีนัทสองตัว เธอใส่เป็นคู่แฟนกันใส่ตัวดิใส่คู่กันเลย
สวยเลย
จับ
อันนี้ทออันนี้ของลอฟค่ะเป็นทอดอกไม้ของลอฟค่ะ มันได้กันฉันไอ้นี่อีกแล้วอะไรนะ
ตาวอตาวอ
ดักเวเดอร์เหรอถูกไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อากาศอากาศ
สวยมาก
อากาศ
อากาศอาเกิกอะไรวะ
อากาศไงพี่กับ
ดูดิลูกค้า
อากาศกับไส้กรอกลูกค้ามีทั้งอากาศมีทั้งไส้กรอกเลยวะนะ
ไส้กรอก
หิวเหรอวะ
แม่รีบๆเลยนะรีบๆรีบดูรีบตัดสินใจ
อุ้ยสวยมากฟ้าใครเป็นชุดเนี่ย
เพราะว่า
ลูกค้า
เขาเอาไปแล้ว
อะไร
ส่งวันจันทร์ได้ไหม
ใช่ไหมหมายถึงว่าลูกใหม่เรามีไง แต่ว่าลูกค้า
ลูกมา ลูกนี้หนูส่งพรุ่งนี้นะ
ใช่ลูกนี้ขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะคะขออนุญาตไปถ่ายภาพก่อนนะจ๊ะ
บอกนี่ไง อากาศไง
สวยตาแตกเลยค่ะ
ตาแตกเลยค่ะแม่
เห็นไหม
นี่ไงลูกค้าลูกแตกนี่ลูกค้าไม่เอานะ
เนี่ยแหละเราหยิบลูกแตกมาให้พี่ดูเพราะว่าลูกแตกมันอย่างเงี้ยลูกค้าไม่เอาเพราะอย่างเงี้ยแหละแล้วมันจะชอบมีดีๆ
นี่ โอ้ยอย่างงี้
อันนี้สามมิติเหมือนกัน
เนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
ลูกค้าตัวนี้เป็นแบบ
อุ้ยแสดงว่าจริงๆ
หวานปะ
อันนี้
มันมี
หวานปะ
สเวตเตอร์คาร์ดิแกนน่ารักมาก
ไว้นะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นแบบคาร์ดิแกนสามมิติตัวนี้น่ารักมาก
คิงคงคิงคงอยู่นี่
กิ้งกุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งอะไรอ่ะ
ที่ว่าใช่
ลูกค้าบอกเปิดต่ออีกสักป้ายไหมคะ
ไม่เปิดแล้วแม่หมดแรง พี่อยากดูลูกอะไร บอกมาก่อน
บอกมา
อินซีเปิดไปแล้ว
ถ้าเยอะเกินไม่เปิดแม่
หัวเสือมา
หมดแรง
หัวเสือหมดแล้วค่ะ ลูกค้าเอาหัวเสือไปหมดแล้ว
เว้ยนี่ของผมมันนี่ของผม
เฮ้ยอันนี้รูปอะไรอ่ะแพนด้าเหรอ
เรื่องไฟ
น่ารัก
แพนด้าผสมสล็อต
ลูกค้า
แพนด้าแบบว่า
นี่ไอ้ของผมนะผมวิ่งเอาไป
แพนด้าผสมสล็อต
แพนด้าแบบเหนื่อยหน่าย
ที่บ้านเมื่อกี้
แพนด้าเหนื่อยหน่ายอ่ะพี่เปิ้ล
สีเป็นแพนด้าหน้าเป็นสล็อต
พี่เปิ้ลดูดิแพนด้า แพนด้าหรือสล็อตไม่แน่ใจ
เฮ้ยของเด็กก็น่ารัก
น่ารักจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมฉันติดพี่ขาลูกนี้เหมือนไม่ติดเด็กจิ๋วอยู่นะ
ดูดิลูกค้าเหมือน ทำไมใส่เสื้อคริสต์มาสแล้วเหมือนอะ
มันจะขายถั่ว
เออเหมือนอาบังอุ้ยแต่ตัวนี้สวยว่ะพี่
อะไร
ที่ปั่นจักรยานเอาถุงถั่วใส่ท้าย
เออมันรอ
ใหม่
รถอะนะ
อยู่แล้ว
ด้วย
ไม่หนูบอกเสื้อไม่ใช่พี่
อะไรเขาเรียกอะไรนะฮาโลวีนแล้วดูกระดุมเขาสิ
อุ้ยน่ารัก
ไปดูอะไร
กระดุมเป็นไอ้ที่ห้ามจอดอ่ะใช่ป่าวะ
อะไรกล้วยเหรอ
ใช่ไม่ใช่หรอ
มันใช่กรวย
เป็นกลวยหรือเป็นหมวก
อะไร อะไรตัวอะไรเนี่ยนี่
เออมันคืออันเนี้ย
ก็ที่ห้ามจอดไง
รวยกรวยกรวย
ใช่กลวยป่ะ
กรวย
ก็กรวยไง
ใช่
ออกเสียงดีๆกันเดี๋ยวก็โดน
กรวยพูดให้ชัดๆหน่อยมันจะเพี้ยนเดี๋ยวมันเพี้ยนเดี๋ยวมันเพี้ยน
เออลูกค้ามีติดเด็กด้วยนะคะเนี่ยแต่ว่าถ้าใคร
น่ารัก ใช่ไม่ติด
ทุ่ง
ขาย
บ้าง
เท้าทุ่งเท้า
เด็กนะ เลิศเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ของเด็กแพงแม่
อุ้ยผมคิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
น้องหมี
เกลียดอะต้องใช่แน่ๆ
น่ารักมาก
เฮ้ยอันนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้อะน่ารักอะ เฮ้ยลูกค้าน่ารักอะ
ชอบมันชอบแอบ
ทำไว้ทำไว้
ไอพี่เปิ้ล
อุ้ยดูลูกค้าผ้าพันคอสามมิติน่ารักว่ะ
แล้วมันเป็น ในนี่ด้วยอ่ะ แล้วมันเป็นเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรมิกกี้เมาส์
โอ้ยร้อน
แม่น่ารักมาก
มิกกี้กับมินนี่
คือหนูกำลังจะตัดยอดผมแล้ว
เออ ดูดิ
อุ้ยข้างล่างสวยมากนี่
หนูก็เลยเปิดลูกไม่ได้
ดูดิ
น่ารักเธอเอาพันคอสิ
นี่หรอ
ใช่แล้วก็โชว์ปลายปลายเขาสำหรับโชว์ลายออกมาเออแบบจะอี้แหละ อุ้ยน่ารักว่ะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะขึ้นของนะคะลูกค้าเราจะตัดยอดเดี๋ยวคือ 3 โมงครึ่งเราไปแล้ว
สวยมาก ใช่ลูกค้า
มันก็เลยเดี๋ยวน้องเขาก็จะไปอย่างเงี้ยคือเหลือแต่คนชราจะไม่แขวนไม่ได้แล้ว
ใช่
มันก็จะเลยไม่เหลือแล้ว
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่รู้บุรีไก่กันนะ
พี่พางไงอยู่อ่ะ
เขาให้ฉันเต้นเขาต้องโดน
ดูดิน่ารักอ่ะ
น้องๆไปกิน
โคตรแบ๊วอ่ะ
นี่ แม่ๆก็สวยได้จ้า ใส่ไปน้องเก๋อ้าวทำไมเห็นปะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะพี่เปิ้ลทำไมพี่เปิ้ลไม่หยิบมานะ
ไหนวะ ฉันโชว์ไปแล้ว
ลูกค้าตัวนี้น่ารักมาก
กำลังดูว่าข้างล่างมีอะไรแบบแอบอีกปะ
เปลี่ยนก่อน ลูกค้าน่ารักมาก
อันนี้ที่ผู้ชายใส่หรอ เป็นเหมือนทีมบาสเกตบอลเหรอเขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
พออยากได้อ่ะ
ฮอกกี้ปะ
อยากได้อ่ะ
ใช่ไหมที่ผู้ชายใส่อันนี้มันเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
เสื้อฮอกกี้เหรอ
แม่ขอซื้อต่อ
ฮอกกี้เนาะ
มันน่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักมาก
เห็นไหมสวยแต่ละคนไม่เหมือนกันจริง
พี่เปิ้ล
นี่กองเห
ๆสวยแต่ละคนไม่เหมือน
อันนี้พี่เปิ้ลชอบอ่ะหนูโยน
ลอนี่กองเหลออะไรนะ กองคริสต์มาส
โอ้ยน่ารัก
ลูกค้าน่าดูดิ
น้องหมา
ลูกค้าอะไรมันน่ารักมาก หนูเห็นว่า detail มันเยอะมากอ่ะ น่ารักอ่ะ
ดูน่ารักของพี่ตู
ลูกค้าหนูขอซื้อต่อได้ไหม
น่ารักของพี่ตูคนละสไตล์กับหนูเลย
เดี๋ยวตามไปซื้อ น่ารักอ่ะ
อุ้ยอันนี้เลอะนะเนี่ยขาดูออกไหมเห็นไหมไม่ควักนะควายเลย
ใช่มีเลอะบ้างนะคะลูกค้า
โชว์หมด
จริงๆอ่ะลูกค้างานมือสองเนาะอาจจะมีบ้างเป็นบ้างเล็กน้อยนะคะลูกค้า
อันนี้ของรูทค่ะ รูท 21
แต่ว่า
หรอ
สวย
ถามจริง
โอ้ดูดิโยนทิ้งทำไม
แน่นอน
ลิซ่าเอ็มเมื่อกี้ออกแล้วนะ
ลิซ่าเอ็มไปแล้วเหรอเออออกเถอะมั้นสวยมากเธอต้องเอา
เย แม่นี่ก็น่ารัก อันนี้เรียกว่าตัวอะไรคาบิบล่าเหรอ
คาปิบาร่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
พี่ต้องคะมันชื่ออะไรคะ
อัลปาก้า
อัลปาก้าเออใช่
อาปาก้าเหรอ เฮ้ยนี่เป็นเดสมีหนึ่งตัวหนึ่งสวยมาก
มีเดนน่ารักมาก อันนี้คุกกิ้งรันใช่ปะคุกกี้รัน
คุกกี้รัน คุกกี้รัน
ยิงลัง อะไรนี่
อย่าได้ล้มนะบอกให้ ตรงนี้
เจ้านายเจ้านายก็ไม่เว้น
ก็ไม่เว้น คุกกี้รัน จำเอาไว้
21
ดูน้องมันเล่นเอา แต่น่ารักมากเอาเถอะ
แม่ ลูกค้ามีแบบ
เอาเข้าไปแล้วนี่หว่า
ที่เราเห็นนะมีประมาณไม่ถึง10ตัวนะไม่ถึงประมาณ10
เข้าไปแล้ว
นี่หรอ
ตัวนะ
เธอจิ๋วมันขายได้เท่าผู้ใหญ่เลยไม่เอาหรอ
ของเด็กอะ ใช่แต่ว่าของเด็กขายได้แพงมากลูกค้าของผู้ใหญ่เนี่ย1กระสอบ
ขายได้เท่าผู้ใหญ่
นี่ตัว
อะ
บอส
4,000นะ
นางฟ้า
วูดเจ็ดอินซี 3ลูก
แต่ของเด็กอะลูกหนึ่ง 7,000ใช่ไหมคะ
มีแค่นี้
แล้วก็
แพงกว่า 7,500 แม่
ลิซ่าเอ็ม
ติดของเด็กในกลุ่มแล้วบอกเลย
ของเด็กนี่คือคุ้มนะ
โอ้ยแขนมันหนึ่ง อ่ะไปพี่ขา
ไปค่ะลูกค้าไปดูสินค้ากันนะคะว่าเป็นยังไงอุ้ยน่ารักเนี่ยดูดิ
พรุ่งนี้ดีจังเลย โอ้ยจิ๋วมิกกี้
มิกกี้ด้วยแล้วก็เป็นของดิสนีย์ด้วยจ้ะ
มิกกี้ป้ายมิกกี้ลูกค้าดูดิอ่ะ
ไปดูกันค่ะลูกค้าจ๋า
ดูดิ ดูผ้าดิ เนี่ยลูกค้าไม่เลือกลูกแต่
โอ้ดูงานดิ
อุ๊ย
ลูกค้าสวยนะ
อุ๊ย
ตัวนี้นะลูกค้ามงกุฎ
อุ๊ยอุ๊ย
ต้นเสือซันตาสามสองตัวนี้
ฟ้าเนาะลูกค้าพาราอยู่ที่ 4000 นะคะ ลูกค้าลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะแม่ตัวนี้มีโปรโมชั่นให้อยู่นะ
อุ๊ยน่ารัก
ซื้อ 2 ลูกลดไปเลยค่ะ ลูกค้า 500 บาทจ้า
ใหม่มาก
อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันในหุ่นนะคะ
ป้ายมงกุฎฟ้านะ
นี
ลูกค้าอ่ะคู่ไปก่อน
่
peanut butter ไม่ใช่ peanut อะไรวะ
สโนปี้
peanut สโนปี้ลูกค้าน่ารักมากแล้วมาดูนี้3ตัวนี้เป็นเทียร่าหมดเลยนะคะงานทอง
นี่
ฝากไว้อีกป้ายหนึ่งนะแม่เขาเปิดมาถ่ายรูปมาให้
ตาแตกมาก งานญี่ปุ่นพี่อรนุชน่าจะประมาณหนูว่าน่าจะเข้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เข้าไม่ทันแล้วล่ะ
เทียร่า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 
เทียร่า3 ตัวเลยในซานต้าโอ้โหปังมากลูกค้าค่ะนี่ก็เทียร่าเหมือนกันหรอ
อันนี้ลูกแตกนะลูกค้าเอามาเปิดเลน
ไม่ได้ดู ลูกที่แบบว่าลูกค้าไม่เอามันปังทุกทีเลยอ่ะลูกค้าใครรับอีกสำหรับป้ายนี้เป็นมงกุฎฟ้า 4,000 ซื้อ2ลด500ขอบคุณค่ะ